คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ในแต่ละวันนั้น เรามักจะเผลอมองข้ามสิ่งเล็กๆที่งดงามรอบตัว บางทีคนเราก็เอาแต่จดจ่อกับปัญหา อุปสรรคหรือว่าความกังวล จนเราก็ลืมไปว่า ความสุขนั้นไม่ได้ซ่อนอยู่ไกลเลย แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ทุกสิ่งที่รายล้อมตัวเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะของคนรอบข้าง แสงแดดยามเช้าที่สาดเข้ามาทางหน้าต่าง หรือแม้กระทั่งความเงียบสงบในค่ำคืนที่ยาวนาน ความงดงามเหล่านี้นะครับ บางครั้งมันไม่ต้องการการตีความอะไรที่ซับซ้อน แต่ความงามเหล่านี้ต้องการเพียงสายตาและหัวใจที่พร้อมจะมองเห็นมันต่างหาก สำหรับพอดแคสต์ของเราในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณมาฝึกมองโลกในมุมใหม่ มองหาความงามที่ซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆ ความงามที่ซ่อนอยู่ในความไม่สมบูรณ์แบบ ในความท้าทาย ในผู้คนรอบตัว และรวมถึงในทุกช่วงเวลาของชีวิต เพราะเมื่อคุณฝึกมองหาความงามได้อยู่เสมอนะครับ คุณก็จะพบว่า ความสุขนั้นไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม แต่เป็นสิ่งที่อยู่กับคุณมาตลอด เพียงคุณนั้นเปิดใจที่จะมองเห็นมัน บทที่หนึ่ง ฝึกมองหาความงามในสิ่งเล็กน้อย หลายครั้งนะครับ คนเรามักจะเฝ้ารอสิ่งใหญ่ๆในชีวิต เรามักจะคิดว่าความสุขมันจะมาพร้อมกับความสำเร็จครั้งใหญ่ มาพร้อมกับเงินจำนวนมากๆ หรือว่ามาพร้อมกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ ความงามและความสุขนั้น มันมักจะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไปก็ได้ ลองจินตนาการถึงรอยยิ้มจากคนแปลกหน้าที่เราเดินผ่าน เสียงนกร้องยามเช้าที่ปลุกให้เราตื่น กลิ่นหอมของกาแฟที่ลอยมาในตอนเช้า หรือแม้กระทั่งการได้ใช้เวลากับครอบครัวเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน สิ่งอะไรแบบนี้นะครับ บางทีมันอาจจะดูเล็กน้อยจนเราไม่เคยหยุดคิด แต่เมื่อเรานั้นฝึกที่จะมองมันอย่างตั้งใจแล้ว หัวใจของเราจะเต็มไปด้วยความอิ่มเอมและความสุขที่แท้จริง นั่นก็เป็นเพราะว่า ความงามมันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไปครับ บางครั้ง ความงามที่เล็กที่สุดกลับเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับหัวใจของเรา ดังนั้นนะครับ จงฝึกสายตาให้มองเห็นสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ในทุกๆวัน แล้วคุณจะพบว่า ความสุขไม่เคยหนีไปไหนเลย แต่ว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้ตัวคุณตลอดเวลา บทที่สอง ฝึกมองความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ ในโลกของเรานะครับ โลกที่เต็มไปด้วยมาตรฐานและความคาดหวัง เรามักจะถูกสอนว่าความงามคือความสมบูรณ์แบบ หน้าตาต้องเป๊ะ ชีวิตต้องไม่มีรอยขีดข่วน และเส้นทางชีวิตต้องเป็นไปตามที่สังคมกำหนดไว้ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ มันไม่มีใครในโลกหรอกที่สมบูรณ์แบบ และความไม่สมบูรณ์แบบนี้เองที่ทำให้เรามีความเป็นมนุษย์ มีเสน่ห์และมีความแตกต่าง ลองมองดูรอบตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยยับของกระดาษบนหนังสือเก่า รอยแตกบนแจกันดินเผา หรือว่าอาจจะเป็นรอยแผลเป็นบนร่างกายของเรา สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ทำให้คุณค่าในตัวของมันหายไปนะครับ แต่ว่าในทางตรงกันข้าม สิ่งอะไรแบบนี้แหละ มันกลับเล่าเรื่องราวความทรงจำและรวมถึงการเดินทางที่ไม่เหมือนใครของคุณ เช่นเดียวกับชีวิตของคนเราครับ ความผิดพลาดที่เคยทำ หรือว่าอาจจะเป็นรอยแผลที่หัวใจเคยได้รับ สิ่งอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้เราหมดคุณค่า แต่ว่าสิ่งเหล่านี้แหละ เมื่อเรามองย้อนกลับมา มันจะทำให้เรางดงามยิ่งขึ้น เมื่อคุณฝึกมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ คุณก็จะไม่กดดันตัวเองมากเกินไป คุณจะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และคุณก็จะเห็นว่าสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่มีร่องรอยนั้น คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย ดังนั้นนะครับ อย่ากลัวที่จะไม่สมบูรณ์แบบ เพราะความไม่สมบูรณ์แบบนี้แหละ ที่ทำให้คุณเป็นตัวคุณที่งดงามที่สุด บทที่สาม ฝึกมองความงามในความท้าทาย ในชีวิตของเราไม่มีใครหลีกเลี่ยงความท้าทายได้ บางครั้งมันมาในรูปแบบของปัญหาการเงิน บางครั้งมันมาในรูปแบบของความสัมพันธ์ หรือว่าบางครั้งนะครับ มันก็มาในรูปแบบของความฝันที่ยังไกลเกินเอื้อม หลายๆคนมักจะมองความท้าทายคือภาระ คือสิ่งที่ทำให้เหนื่อยและท้อ แต่ถ้าหากเรานั้นลองเปลี่ยนมุมมอง เราก็จะเห็นนะครับว่า ความท้าทายนั้นมันคือบทเรียนที่มีค่า และรวมถึงมันยังเป็นแรงผลักดันที่ซ่อนอยู่อีกด้วย ลองจินตนาการครับ ลองนึกถึงนักวิ่งที่วิ่งซ้อมทุกวัน ถ้าหากเส้นทางราบเรียบ ไม่มีเนิน ไม่มีโค้ง เขาก็คงไม่แข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อและหัวใจมันสามารถเติบโตได้จากการฝึกฝนที่ยากลำบากเท่านั้น เช่นเช่นเดียวกับชีวิตเรา ปัญหาที่เราผ่านมา อุปสรรคที่เราฝ่าฟัน และรวมถึงความเจ็บปวดที่เราเคยเจอนั้น ทั้งหมดมันหล่อหลอมให้เราแข็งแกร่ง และทำให้เราเป็นเราในวันนี้ ดังนั้นนะครับ จงฝึกมองความงามในความท้าทาย อย่ามองมันเป็นศัตรู แต่ให้มองมันเป็นครู และมองมันเป็นเครื่องมือที่จะทำให้คุณเติบโต เพราะว่าทุกครั้งที่คุณก้าวผ่านความท้าทาย คุณจะค้นพบว่า คุณมีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิดเสมอ เรามาต่อกันที่บทที่สี่ครับ บทที่สี่ ฝึกมองความงามในผู้คนและความสัมพันธ์ มนุษย์ทุกคนต่างโอบอุ้มเรื่องราวของตัวเอง บางคนยิ้มเพื่อซ่อนความเหนื่อยล้า บางคนเงียบเพื่อปกป้องหัวใจ และบางคนอาจกำลังรอเพียงคำพูดดีๆจากใครสักคน ความงามในผู้คนนั้นนะครับ มันไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบที่เราเห็นจากภายนอก แต่มันคือความจริงใจ ความอบอุ่นและการเชื่อมโยงที่เกิดขึ้นจากหัวใจถึงหัวใจ ลองสังเกตดูนะครับว่า เวลาที่เพื่อนยื่นมือมาช่วยโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เวลาที่ครอบครัวนั่งทานข้าวด้วยกันพร้อมหน้า หรือเวลาที่เราได้รับรอยยิ้มจากคนแปลกหน้า ความงามอะไรแบบนี้ไม่ได้วัดด้วยมูลค่าครับ แต่มันสามารถวัดได้จากความรู้สึกที่หัวใจได้รับ และก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณมอบรอยยิ้ม คำพูดหรือว่าการช่วยเหลือเล็กๆให้กับใคร มันก็เท่ากับว่าคุณก็กำลังสร้างความงามขึ้นในความสัมพันธ์นั้นเช่นเดียวกัน จงฝึกมองความงามในผู้คน แม้เขาจะไม่สมบูรณ์แบบ แม้เขาอาจจะเคยทำผิดพลาด แต่ว่าเบื้องหลังของทุกคนนั้นล้วนมีความงดงามที่รอให้เรามองเห็น เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับ สิ่งที่ทำให้ชีวิตเรามีค่า ไม่ใช่เพียงสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเท่านั้น แต่สิ่งที่ทำให้เรามีค่านั้น คือผู้คนที่เราได้แบ่งปันความรัก ความเมตตา และความทรงจำร่วมกัน บทที่ห้า ฝึกมองความงามในทุกช่วงเวลาของชีวิต ชีวิตของคนเรา มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยทั้งรอยยิ้มและน้ำตา บางวันนะครับ เรามีความสุขจนหัวใจพองโต แต่ว่าบางวันเราก็เจ็บปวดจนแทบไม่อยากจะก้าวต่อไป และนั่นแหละครับ คือความจริงของการมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าหากเราฝึกที่จะมองลึกลงไปในทุกช่วงเวลาแล้ว เราก็จะพบว่า ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นมันจะดีหรือว่าร้ายก็ตาม ทุกช่วงเวลาต่างก็มีความงามซ่อนอยู่เสมอ ความสุขสอนให้เราเพลิดเพลินและขอบคุณสิ่งที่ได้รับ ความทุกข์สอนให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ความผิดหวังทำให้เราเห็นคุณค่าของความหวัง และการจากลาสอนให้เรารักทุกการพบเจออย่างไม่ประมาท เมื่อเรามองชีวิตในลักษณะนี้นะครับ เราจะไม่เสียเวลาไปกับการถามว่า ทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน แต่เราจะเริ่มถามใหม่ว่า สิ่งนี้กำลังสอนอะไรฉันอยู่ และทันทีที่คุณเริ่มฝึกมองความงามในทุกช่วงเวลานะครับ หัวใจคุณจะไม่จมอยู่กับความเสียใจ คุณจะมีพลังในการก้าวผ่านวันเลวร้าย และคุณจะมีแววตาที่สดใสยิ่งกว่าเดิมในวันที่ดีๆ เพราะแท้ที่จริงแล้ว ทุกวินาทีที่เรายังหายใจอยู่ มันก็คือของขวัญอันล้ำค่าแล้วครับ และความงามที่สุดของชีวิต มันคือการได้ใช้ของขวัญนนี้อย่างมีความสุขและมีความหมาย วันนี้คุณมองเห็นความงามในสิ่งเล็กน้อยรอบตัว คุณเปิดหัวใจรับรอยยิ้ม แสงแดดและเสียงธรรมชาติ คุณตระหนักว่าสิ่งเล็กน้อยเหล่านี้คือพลังแห่งความสุข คุณยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง คุณเห็นว่ารอยแผลและความผิดพลาดคือเรื่องราวอันงดงาม คุณรักและเคารพตัวเองในแบบที่คุณเป็น คุณเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง คุณมองปัญหาเป็นครู คุณมองอุปสรรคเป็นแรงผลักดัน คุณเติบโตขึ้นทุกครั้งที่ก้าวผ่านความยากลำบาก คุณเห็นคุณค่าในผู้คนและความสัมพันธ์รอบตัว คุณมอบรอยยิ้ม คำพูดและความจริงใจให้กับผู้อื่น คุณโอบกอดความรักและความอบอุ่นที่คุณได้รับกลับมา คุณมองทุกช่วงเวลาของชีวิตเป็นของขวัญอันล้ำค่า คุณเรียนรู้จากทั้งความสุขและความทุกข์ คุณใช้หัวใจโอบกอดทุกประสบการณ์อย่างไม่หวั่นไหว คุณกำลังฝึกสายตาและหัวใจของคุณให้มองเห็นความงามในทุกสิ่งอยู่เสมอ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองนะครับ คุณจึงกลายเป็นแหล่งพลังบวก ความสุข และแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในทุกๆวัน ขอบคุณความงามเล็กๆที่อยู่รอบตัวของคุณ ขอบคุณรอยยิ้ม เสียงหัวเราะและแสงแดดอบอุ่นในยามเช้า ที่สิ่งอะไรแบบนี้คอยเติมเต็มหัวใจให้มีพลังเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน ขอบคุณความไม่สมบูรณ์แบบในชีวิต เพราะมันสอนให้คุณยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น และก็เห็นคุณค่าของความแตกต่างที่ทำให้คุณงดงามยิ่งขึ้น ขอบคุณความท้าทายและอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เพราะสิ่งแบบนี้มันจะทำให้คุณเติบโต แข็งแกร่ง และมันก็ยังทำให้คุณค้นพบว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณเคยคิดเสมอ ขอบคุณผู้คนและความสัมพันธ์รอบตัวที่มอบความรัก ความอบอุ่นและความหมายให้กับชีวิต และก็ขอบคุณหัวใจของคุณเองที่ยังพร้อมจะแบ่งปันรอยยิ้มและความเมตตาออกไป ขอบคุณทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอบคุณทั้งวันที่เต็มไปด้วยความสุขและวันที่เต็มไปด้วยน้ำตา เพราะในทุกวินาทีที่คุณได้หายใจ ล้วนเป็นของขวัญอันล้ำค่า ของขวัญที่ช่วยให้คุณตระหนักถึงความงามของการมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่คุณยังฝึกมองหาความงามในทุกสิ่งอยู่เสมอ เพราะนั่นทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข ความหมาย และก็แรงบันดาลใจ ทุกสิ่งรอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเล็กหรือว่าใหญ่ก็ตาม ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะสุขหรือว่าจะทุกข์ ทุกอย่างต่างก็มีความงามซ่อนอยู่เสมอ เมื่อคุณฝึกสายตาและหัวใจให้มองหาความงามในทุกสิ่ง คุณก็จะพบว่า ความสุขไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งตาม แต่มันอยู่กับคุณมาตลอด เพียงแค่คุณเลือกที่จะเห็นมัน เพราะในท้ายที่สุดแล้วนะครับ ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการรอให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่มาถึง แต่ชีวิตคือการเก็บเกี่ยวความงามเล็กๆในทุกลมหายใจที่คุณยังมีอยู่ ขอให้วันนี้คุณได้มองเห็นความงามอีกหนึ่งสิ่ง และขอให้พลังบวกนี้อยู่กับคุณไปตลอดทั้งวัน